ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณหมา บ้านทาวน์เฮาส์ไม่เหมาะกับการเลี้ยงหมา แต่คนเรานั้นมักจะมองข้ามเรื่องนี้อยู่เสมอ ต่างพากันเลี้ยงสร้างความเดือดร้อนให้แก่เพื่อนบ้านข้างบ้านให้ต้องได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะขี้ของหมา ที่มักที่จะชอบมาถ่ายเรี่ยราดตามหน้าบ้านคนอื่น ส่งกลิ่นเหม็นอบอวนไปทั่ว มิหนำซ้ำยังไม่ทำความสะอาด ปล่อยให้สกปรกอยู่หน้าบ้านคนอื่นอย่างนั้น อืมคอยดูนะ คราวนี้โผล่มาอีกเมื่อไหร่แล้วพ่อจะจับถลกหนังส่งไปขายประเทศเกาหลีซะเลยคอยดูสิ ตอนนี้ยิ่งได้ราคาดีอยู่ด้วยอืมอย่าได้ทำจีนะพี่บอลบาปนะถึงจะเป็นหมาก็เถอะ <laughs> พี่ล้อเล่นนะ อะไรกันพินเห็นพี่เนี่ยเป็นคนใจไม้แส้ระกำไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พี่เนี่ยไม่ทำหรอก แต่ว่าเชื่อแน่ว่าคนที่อยู่ข้างบ้านที่ติดกับเราเนี่ยต้องทำอย่างแน่นอน อืมเรื่องแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ อยากจะเลี้ยงแล้วก็ไม่สามารถจะบังคับหมาตัวเองให้ฉี่ถ่ายให้เป็นที่เป็นทางไม่ได้ ดูสิเห่าอีกแล้ว นี่คงจะหิวแล้วสิท่า เจ้าของนั้นไปตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น กลับมาอีกทีก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันคงจะหิวแย่ เออหมาตัวนี้มันผอมจนเห็นซี่โครงเลยอ่ะ เออไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไปทำไมกัน ทรมานสัตว์เปล่าๆ คนพวกนี้ ทำไมถึงได้ขยันสร้างบาปกันเหลือเกินนะ อืมเป็นความจริงพี่บอล เพราะว่าพินนั่นน่ะเคยแอบโยนเนื้อไก่ที่ไม่มีกระดูกไปให้หมาตัวน้อยอยู่บ่อยครั้ง เจ้าของบ้านหลังนี้ ไม่ค่อยชอบจะสุงสิงกับใครซะด้วย เธอนั้นจำได้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เจ้าของบ้านข้างๆไม่เคยแม้แต่จะยิ้มให้หรือมองหน้าเธอเลยสักนิด เสียงหมาได้เห่าดังเป็นระยะระยะ พร้อมกับมีเสียงตะโกนด่าจากข้างบ้านอีกหลังหนึ่ง สองสามีภรรยารีบพากันเข้าบ้าน ก็ดูนะไอ้หมาตัวนั้นน่ะคงจะอยู่ได้ไม่นานหรอก ทำไมเหรอพี่บอล สีหน้าของพินบอกถึงความสงสัย อ้าว ก็ต้องถูกวัยรุ่นบ้านข้างๆจับไปฆ่าน่ะสิมันรำคาญมันน่ะ พูดบ้าๆนะพี่บอล น่ากลัวออก เปลี่ยนเรื่องพูดดีกว่านะ เออก็ได้ เออเวลานี้พี่รู้สึกว่าหิวข้าวมากเลยนะ เอ่ออาหารมื้อนี้เนี่ยขอเป็นเนื้อหมาผัดเผ็ดกันแล้วกันนะ เขายังไม่วายส่งเสียงล้อเลียนภรรยา พินต้องแอบค้อนให้เขาเป็นการใหญ่ ดึกแล้วบ้านทุกหลังมีแต่ความเงียบเข้ามาปกคลุม แต่ก็มีเสียงหมาที่เห่าบ้างเป็นบางครั้ง เฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงหมานะพี่ เออนั่นน่ะสิ ทุกคืนเราก็ต้องได้ยินเสียงหมาเห่าก่อนนอนทุกครั้งอ่ะ เออหรือว่าเจ้าของบ้านคงจะมาแล้วล่ะมั้งเนี่ย เออก็คงจะใช่อ่ะ อย่าไปสนใจเลยเรานอนกันดีกว่า พอได้ยินอย่างนั้นพินก็นอนหลับตาลงในทันที คืนนี้น่าแปลกมากทีเดียวเพราะว่าเสียงนั้นเงียบสงัดผิดปกติ หญิงสาวนอนคิดจนกระทั่งหลับตามสามีไปในที่สุดแต่แล้วก็ต้องมาสะดุ้งตื่นสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ดังเล็ดลอดออกมาจากบ้านข้างบ้าน เธอนอนฟังอยู่นานแล้ว จนแน่ใจว่าเสียงร้องนั้นเศร้าเสียใจด้วยเรื่องอะไร พี่บอลพี่บอล เรียกทำไมเหรอ หมาของคนข้างบ้านนะคงจะตายแล้วอะค่ะ อดที่จะรู้สึกเสียใจไม่ได้ เพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามเพราะว่าเราเห็นกันอยู่ทุกวัน ที่สำคัญหมาตัวนั้นพอเห็นเธอก็จะวิ่งชะโงกหน้าเข้ามาหา ราวกับจะรู้ว่าจะได้กินอาหารอย่างนั้นแหละ รู้ได้ไงอ่ะ ดวงตาของชายหนุ่มยังคงหลับสนิทอยู่ อ้าว พี่ลองฟังเสียงร้องไห้ดูสิ เออจริงด้วย บอลถึงกับผุดลุกขึ้น เมื่อได้ยินเสียงรำพันจากเจ้าของบ้านในทำนองว่าหมานั้นได้ถูกวางยาเบื่อตาย เอ๊ะ แล้วเราจะโดนสงสัยไหมเนี่ยพิน คงไม่หรอกค่ะ เออแต่ก็มันก็น่าสงสารนะ ใจดำชะมัดเลยฆ่าได้แม้กระทั่งหมา ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อย ว่าแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ เราสองคนต้องคอยตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ้าวแล้วเราไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยเหรอครับพี่บอล ไม่รู้ละ ก็เมื่ออยู่ข้างบ้านของเขาอ่ะ ที่สำคัญเจ้าของบ้านอ่ะคงจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปเฉยๆหรอก อืมไม่เชื่อกันนอนฟังดูเสียงอาฆาตดูสิ เออจริงด้วยสิ ตายแล้ว เออพินไม่ค่อยจะถูกกับตำรวจซะด้วยสิ แต่ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมานิดๆเมื่อคิดได้ว่ามีสามีคอยอยู่เคียงข้าง จู่ๆช้อนที่กำลังจะตักอาหารเข้าปากของพินก็ต้องหลุดลงบนจานข้าว เมื่อได้ยินเสียงกริ่งดังขึ้นที่หน้าบ้าน น้ำเสียงของหญิงสาวสั่นสะท้านทีเดียว พี่บอล ฮะเสียงสั่นเชียว มีอะไรเหรอพิน ตำรวจค่ะ ชายหนุ่มเหลียวมองไปที่หน้าบ้าน เขาไม่ได้รู้สึกตกใจแต่อย่างใด นึกอยู่แล้วว่าจะต้องได้เจอกับตำรวจอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกพี่จัดการเอง สองสามีภรรยาต่างให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามความจริง มองไปบ้านข้างๆเจ้าของบ้านจ้องมองมาด้วยในตาที่เขียวปัด ก็ต้องสงสัยเราอย่างแน่นอนเลยครับพี่บอล เรื่องของเขา ในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนทำสักหน่อยอ่ะ เออพี่บอลคะ บอลกลับมานั่งทานข้าวอยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องตีหน้าสงสัย เมื่อได้ยินเสียงของภรรยา วันนี้เขาต้องควบคุมไม่ให้อารมณ์เสีย อะไรอีกล่ะพิน เสียงตื่นเต้นเชียว เขาทะเลาะกันใหญ่แล้วล่ะครับพี่บอลฟังฟังสิ ช่างเขาเถอะนะ ฮะเรารีบไปทำงานกันเถอะ อย่าไปยุ่งเลยเรื่องของชาวบ้านเขา อยู่เมืองหลวงไม่มีความสุขหัวใจต้องเต้นระทึกตลอดเวลา จะไปไหนก็ต้องมีการวางแผนสรุปแล้วสมองต้องใช้งานอยู่ตลอดเวลา พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า กว่าจะกลับถึงบ้านสองสามีภรรยามาถึงบ้านแล้วต้องแปลกใจ เมื่อเห็นลูกหมาตัวเดิมวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน พี่บอลพี่บอล เขาเลี้ยงหมาตัวใหม่เลยเหรอเนี่ย แต่ว่าดูๆไปแล้วเนี่ย มันนั่นเป็นหมาตัวเดิมนี่นาโอ้เขาเก่งนะคะเนี่ยที่หาซื้อมาได้เหมือนหมาตัวเดิมมากทีเดียว อย่าไปสนใจเลยนะ บอลชักจะหงุดหงิดกับนิสัยของภรรยาเสียแล้วล่ะสิ หากไม่ได้ทำให้พินละความสนใจไปได้ เธอได้ชะโงกหน้าเพื่อไปทักทายกับหมาตัวนั้น แต่ว่า ไม่มีหมาให้เห็นสักตัวหนึ่ง พินเหลือบมองหน้าของสามีแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกความจริง ในค่ำคืนนั้น พินไม่สามารถจะข่มตาให้หลับลงไปได้ เพราะว่ามันมีแต่เสียงลูกหมาเห่าอีกแล้ว วันนี้รู้สึกอากาศเย็นผิดปกติ ผ้าม่านสีสวยได้ปลิวไปมาตามสายลม เธอคิดว่าปิดหน้าต่างน่าจะทำให้เย็นน้อยลงได้บ้าง สายตาของหญิงสาวเหลือบมองไปด้านล่างของบ้าน แล้วเธอก็ต้องตกตะลึง เมื่อเหลือบเห็นหมาตัวเดิมวิ่งเล่นไปมาอยู่บ้านข้างๆ พี่บอลพี่บอล อืมไปยืนตากลมทำไมกันพินมาดูนี่สิครับพี่บอลมาเร็วมา อะไรอีกเล่า น้ำเสียงของบอลนั้นบ่งบอกถึงความรำคาญเข้าให้แล้ว หากว่าเขาไม่ได้ผุดลุกขึ้นมาหาภรรยา พินรีบชี้เขาดูอีกทันที หมาค่ะหมา มันต้องใช่หมาตัวเดิมอย่างแน่นอนเลย พี่บอลพี่บอลมาดูสิเห็นไหมนั่นไง เออใช่จริงๆด้วยอ่ะ พี่บอล ไอ้ไอ้หมาตัวนี้มันต้องเป็นหมาตัวที่ตายไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ เออพินจำได้นะ พินไม่ได้ตาฝาดไปอย่างแน่นอน เออใช่ใช่ตัวเดิมใช่ ถ้าไม่เห็นด้วยตาของตัวเอง บอลก็ไม่อยากที่จะเชื่อ หมาตัวนั้นวิ่งเล่นไปมาอยู่ในบ้านข้างๆในวินาทีนั้นเองที่หมาตัวนั้นได้วิ่งหายไปในบ้านของเด็กวัยรุ่นข้างๆ แต่แล้วก็มีเสียงร้องบอกถึงความตกใจสุดขีดแผดดังออกมาจากบ้านนั้น ฮะ เขากำลังถูกล้างแค้น พินพินฝันไปเองใช่ไหมเนี่ยพี่บอล หมามันก็มีชีวิต ใครทำร้ายเขาก็ต้องถูกลงโทษ อ้าว แล้วเจ้าของบ้านที่เลี้ยงเขาแบบทรมานล่ะคะ ใจจริงแล้วพินไม่ชอบเจ้าของบ้านมากกว่าที่เลี้ยงหมาแบบทิ้งทิ้งขว้างๆ ไม่สนใจที่จะเอาอาหารมาให้ พอหมาตายทำมาเป็นเศร้าเสียใจดีนะที่เธอไม่ต้องรีบนอนเพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดไม่ต้องไปทำงาน กว่าจะหลับลงได้ เวลาก็ผ่านพ้นไปนานเกือบจะตีหนึ่ง เจ้าของบ้านกลับมาแล้วนั่นแหละถึงได้ปิดหน้าต่างเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้นสองสามีภรรยาเหลือบเห็นวัยรุ่นข้างบ้านหิ้วกระเป๋าขึ้นรถแท็กซี่ ทั้งสองรู้ได้ในทันทีเลยว่าเป็นด้วยเหตุผลอะไร หากพวกเขาไม่ยอมพูดเรื่องที่ได้เห็นให้ใครฟัง ไม่อย่างนั้นจะถูกหาว่าเป็นบ้าเสียสติ คนเหล่านั้นอย่าได้ทำร้ายชีวิตของใครแม้ว่าจะเป็นสัตว์ก็ตาม เพราะทุกชีวิตไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ต่างก็รักชีวิตของตัวเอง เพราะนี่ก็คือชีวิตชีวิตหนึ่งเหมือนกับมนุษย์เราเช่นเดียวกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาให้ท่านได้รับฟังสำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ